ข้างหน้าดีๆครับข้างหลังไม่ต้องอยู่แล้วมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย อยู่น้อยๆก่อน เปิดให้พี่ ระวังระวัง ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว เปิด นิ่มๆระวังแนวปืนครับ
โอเค เอาเปิดเร็วเร็วเร็ว
คนเดียวคนเดียวเบื้องต้นข้างในคนเดียว อยู่กี่คนเดี๋ยวพี่ถามก่อนอยู่กี่คน สองใช่ไหมเออแล้ว น้องอยู่กี่คน เอากุญแจหน่อยกุญแจหน่อย ระวังแนวปืนแนวกระสุนปืน เออ น้องอยู่กี่คนตอบคำถามพี่ ร้อง แต่ระวังกระจกหน้าต่างครับหมอบให้ต่ำกว่า แนว ไอ้น้อง เปิดดีๆมึงจะล็อกทำไมเนี่ย
กุญแจไม่อยู่ครับพ่อมันเอาไป พ่อมันเอาไป
ไอ้น้องเปิดเชื่อพี่มาคุยกันทุกอย่างมีทางออก
กระจกไหม
อย่าให้ทำรุนแรง
ไม่กระจกลั่น
มันเราขี้เกียจแล้ว พอเปิดได้อยู่ครับร้องไห้แล้วนะ
ไม่อันนี้มันดึงหลุดได้นะ
ดึงระวังระวังเดี๋ยวหมอบลงหมอบลงอย่าประมาทเผื่อมีปืนยิงออกมา ดึงเลย เดี๋ยวระวัง ระวัง เร็ว เร็ว นอนลงนอนลง ระวังแนวปืน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวผม
พ่อดูนะพ่อ
พ่อมาดูเลยเนี่ย
นั่ง ไหน
ปาด
ของเราขอคนแค่ตัวอย่างแค่ตัวอย่างไป
เร็วไม่ว่าผมว่าเอามีดมาเมื่อกี้ใครถือมีดมา
เอามีดผมก็ได้ เพิ่งมาเมื่อกี้
เงยหน้าครับอย่าก้มหน้า
ปาด มันจะประกอบระเบิดเหรอ
มันเป็น
ว่ายาบ้า นะครับไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วเขาส่งไปทำ
ติดต่อ แล้วติดต่อไง
เพื่อนอีกคนครับ
เรารู้ไหมว่า ขับอะไรมา
ไม่ อันนี้รู้ครับแต่ คือแยกเขาให้แบบ มาคนพ่อไม่ใช่ครับ ผมก็อยู่บริษัท
ได้ตังค์
ได้30,000
คุ้มไหม
ไม่
ลูกมีเมีย
ลูก ลูกเล็กครับ
ลูกเล็กเลย
4 ขวบ กับ4 เดือน
เคยขนยามาก่อนไหม
ไม่เคยเลย
แล้วเดิมทำงานอะไร
ทำงานบริษัท
ทำอะไร
บริษัทไอ้เนี่ยครับแลกเหรียญ
ฮะ
แลกเหรียญ
ที่ไหน
ที่กองทัพ
แล้วปืน38อยู่ที่ไหน ปืน38ขายไปยังขายไปแล้ว เนี่ยอะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้กับตัวเราบ้างอยู่ใน สำนวนความให้ศาลเขารู้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนมาหา ไอ้ตัวที่มันยัง ไปอยู่ที่นู่นสำคัญ แล้วนี่มาขายใครมาส่งให้ใคร
จ้าง
ไอ้เสือ
เป็นเสียคนลาวดำ ที่ไลน์ครับผมเลย ว่าให้ผมให้ไลน์ครับ บอกว่า จะ ทำงานก็ ผมบอกผมดูก่อนผมบอกว่าผมดูก่อนนะครับ
แล้วพวกปืนพวกระเบิดจะทำไง
ปืนซื้อมาครับผมซื้อในไลน์แล้วก็ ในกลุ่มไลน์ครับ แล้ว
ไม่ได้เอาจากลาว
มีระเบิดมาจากลาวครับ ระเบิดซื้อคนลาวมาครับ
ซื้อมาลูกเท่าไหร่
ซื้อพันละครับ
แล้วขายเท่าไหร่
ขาย 6,000 บ้าง8,000 บ้าง
ขายได้ แล้วมีลองมาก่อน
ไม่กล้า
ไม่เคยลอง
ไม่เคยครับ